สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะพี่จ๋าสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 104 ค่ะพี่ๆนะคะช่องน้องแบ่งปันพระเครื่องพระบ้านพระเหมาราคาถูกค่ะพี่นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจ๋าหรือว่าพี่ๆ FC ท่านไหนสะดวกโอนก็ยินดีรับเช่นกันนะคะ สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0993713089 ค่ะ หรือว่าทาง Line Application นะคะ สามารถ add ID Line ได้ที่ kruteaw2533 ค่ะ หรือว่าใช้โทรศัพท์ พี่ๆ FC สแกน QR Code ตามรูปภาพนี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะพี่จ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆ FC จะได้ไม่พลาด เวลาน้องลงคลิปใหม่ๆค่ะพี่นะคะ บอกได้เลยว่าสวยถูกใจราคาโดนใจแน่นอนนะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ เพจเล็กๆ ราคาเบาๆ สวยตรงตามปกตรงตามในคลิปแน่นอนค่ะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปกันที่รายการแรกก่อนเลยละกันพี่ๆจ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นพระเนื้อดินเก่าๆค่ะพี่นะคะโอ้โหสวยมากองค์นี้ ท่านเป็นพระคงพระคงเนื้อดิน พระคงลำพูนนะคะพี่ๆโอ้ยเป็นพระทางสายภาคเหนือพี่ดูใบโพด้านบนนะคะ ใบไม้ใบโพด้านบนค่ะ พี่มีเม็ดแร่ด้วยเนื้อดินเก่ามากนะคะ ลักษณะการเลี่ยมจะเป็นเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พี่จ๋าเนื้อดินเก่าสวยองค์นี้นะคะ น้องขอที่ 350 บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ 1 นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่ 350 บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่จ๋านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 2 เลยโอ้โหเปิดเป็นพระสมเด็จละกัน องค์นี้ท่านเป็นพระสมเด็จวัดละคังค่ะพี่ดูเนื้อหา มวลสารโอ้โหมีคราบเก่า พิมพ์ลึกสวยค่ะพี่ พิมพ์ท่านลึกมาก เนื้อแน่นๆ พิมพ์ชัดลึกเลยค่ะพี่จ๋านี่คือบริเวณด้านหลังนะคะ พร้อมตลับลงยาสวยๆ1ใบเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดละคัง น้องไม่แน่ใจนะว่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะคะ ขอที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ แบ่งปันบูชาที่ 300 บาทในรายการที่ 2 ค่ะนะคะ ในรายการที่ 2 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 3นะคะรายการที่ 3 โอ้โห เป็นขุนแผนเคลือบเหรอคะ วัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้หนูได้เหมามาพี่เป็นสายจังหวัดอยุธยา พร้อมถุงซองเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าโอ้ยไม่เคยเห็นนะพี่ไม่เคยได้มาเลยสวยเก่ามาก เป็นขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลโอ้โหสวยมาก พี่ดูเนื้อดูพิมพ์พี่ๆนะคะ สวยมากๆค่ะพี่จ๋าเป็นสายจังหวัดอยุธยา นะคะเป็นสายจังหวัดอยุธยาค่ะพี่กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเป็นขุนแผนพายเคลือบขุนแผนเคลือบสวยๆพร้อมซองเดิมๆเลยค่ะพี่น้องขอที่400บาทนะคะ น้องขออนุญาตแบ่งปันบูชาเป็นรายการที่3ขอที่400บาทค่ะ แล้วก็ไปรายการที่4โอ้โหองค์นี้ขุนแผนไข่ผาซีกอยากให้ชมเนื้อดินองค์นี้เนื้อเก่ามากนะคะมีเม็ดแร่เต็มเลยค่ะพี่จ๋า นะคะพิมพ์ลึกเก่าสวยนะคะพี่จ๋าองค์นี้น้องขออนุญาตแบ่งปันบูชาเอา200บาทพอ นะคะแบ่งปันบูชาที่200บาทเท่านั้นนะคะทุกรายการราคารวมส่งแล้วนะคะพี่จ๋าเป็นรายการที่4ค่ะพี่ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่5เลยนะคะจัดเป็น น่าจะเป็นอะไรนะพี่จ๋าเป็น น้องลืมอะพ่อทวดเนื้อว่าน นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านเป็นพิมพ์อะไรนะพี่น้องก็ลืมแต่ว่าชอบตรงแบบ ไข่ขาวๆสวยมากองค์นี้พี่ดูไข่ขาวเต็มเลยใบหน้าชัดดูร่องเส้นจีวรพี่ นะคะพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยค่ะพี่จ๋า เป็นพ่อทวดอะไรนะน้องก็ลืมชื่อแต่รู้จักว่าเป็นพ่อทวดเนื้อว่านเนื้อสวยมากค่ะพี่ นะคะเลี่ยมสวยๆเลย วัดพระโคะไหมหนูไม่แน่ใจน่าจะเป็นวัดพระโคะแต่เนื้อสวยพี่ดูไข่ขาวขึ้นเต็มเลยแบบร่องเส้นลึกมากนะคะน้องขอที่400บาทค่ะพี่ขออนุญาตแบ่งปันบูชาเป็นรายการที่5ค่ะที่400บาทเท่านั้น นะคะแล้วก็ไปกันต่อเลยค่ะพี่จ๋า นะคะไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันเป็นเหรียญหลวงพ่อปุ่มหมุนโอ้โหองค์นี้ออกเนื้อเงินสวยๆค่ะพี่จ๋า นะออกเนื้อเงินเหลือเนื้อปากกะสวยมากอันนี้ได้บ้านมาเลยมีโค้ดบริเวณตรงสังคติค่ะพี่ นะคะเหรียญคมชัดสวยแบบนี้ค่ะพี่จ๋า นะคะ มีเลข9อยู่5ตัวดูอักขระตัวหนังสือค่ะพี่คมชัดมากๆนะคะเป็นสายหลวงพ่อปุ่มหมุนค่ะพี่จ๋านะคะมีโค้ดบริเวณตรงสังคติมีลายกระหนกด้านข้าง นะคะน้องขอที่เปิดแบ่งปันบูชาละกัน450บาทค่ะพี่ นะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่450บาทเท่านั้นรายการที่6ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่7เลยโอ้โหองค์นี้หนูไม่แน่ใจนะพี่ๆว่าเรียกว่าเนื้อ พี่ๆเรียกว่าเนื้ออะไรนะคะแต่ว่าเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่จ๋า นะคะท้าวเวสสุวรรณยักษ์ยืนสวยคมมากนะคะเป็นสาย วัดจุลามณีค่ะพี่จ๋า ดูอักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดที่400บาทค่ะพี่นะคะขอในราคา400บาทราคาพร้อมส่งนะคะสนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ไปกันต่อรายการที่8ค่ะพี่จ๋าโอ้โหหนูไม่แน่ใจว่าเป็น น่าจะวัดหนองหลวงไหมพี่เดี๋ยวให้ดูความเก่า เนื้อโลหะทองเหลืองเก่าหรือเปล่าพี่สวยมากเหมือนมีคราบน้ำทองด้วยพี่ๆ นะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมน่าจะเป็นฐานสูงออกวัดหนองหลวงดูร่องเส้นจีวรสวยมากๆนะคะองค์นี้สวยมากค่ะพี่จ๋านะคะได้เก่าได้บ้านมาเลยน้องขอที่เปิดแบ่งปันบูชาที่450บาทละกันพี่จ๋า ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่450บาทเป็นรายการที่8ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่9เลยจัดให้เลยน่าจะเป็นเงินผสมพี่ๆเงินชุบเงินผสมโอ้โหรูปหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่จ๋า นะคะรูปหล่อหลวงพ่อทา นะคะเก่าๆสวยๆเลยเป็นพระหล่อเก่าโบราณนะคะอักขระด้านหลังชัดลึกนะ อันนี้หนูเปย์ให้เลยขอที่300บาทเท่านั้น นะคะแบ่งปันบูชาหนูได้มากกว่านี้นะแต่บอกแล้วว่าอย่าพลาดสคริปต์อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆจะพบกับพระเครื่องนะคะราคาถูกแต่ละองค์แต่ละคลิปนะคะรายการที่9 300บาทเท่านั้นค่ะ ไปรายการที่10เลยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญออกเนื้อปากกานะคะท่านเป็นเหรียญ เสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่เป็นเหรียญเหยียบน้ำทะเลจืดโอ้โหเป็นเหลี่ยมน่าจะเป็นเงินผสมเหมือนกันหลังพระครูวิสัยโสพลค่ะโอ้เป็นเหรียญใต้ร่มเย็นค่ะพี่นะคะน้องเปให้เลยขอที่ราคาเอา เปิดที่400บาทละกันราคานี้พร้อมเลี่ยมน่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆนะคะขอเปิดที่400บาทเท่านั้นนะคะราคาพร้อมส่งเลยค่ะพี่เป็นรายการที่10ค่ะ นะคะไปกันต่อรายการที่11ค่ะพี่เบี้ยแก้หนูบอกเลยว่าลักเก่าๆแห้งๆแล้วก็ถักเชือกแน่นๆเขย่าดังมีเสียงด้วย นะคะน้องไม่แน่ใจนะว่าตีเป็นสายหลวงพ่อ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหรือเปล่าอยากให้ดูแบบถักแน่นๆลักเก่าๆหนูบอกเลยว่าลูกใหญ่มาก นะคะเบี้ยแก้ค่ะพี่สายเครื่องรางน้องไม่ค่อยได้มานะพี่จ๋า นะคะแต่ได้มาทีสวยเก่ามากค่ะพี่เก่าเก็บเลยน้องเปิดที่450บาทค่ะพี่จ๋า เป็นรายการที่ 11 ค่ะพี่ขออนุญาตเปิดที่ 450 บาท นะคะแล้วก็ไปรายการที่ 12 ค่ะเป็นหล่อเตารีดโอ้โหคาบขี้เบาคาบเก่าเต็มเลยน้องมองว่าเป็นปี 05 นะคะน้องมองว่าเป็นปี 05 ค่ะพี่ดูล่องฐานบัวชัดลึกคาบขี้เบ้าล่องสิ้นจีวร เก่ามากนะคะเป็นเลี่ยมตลับชุบทองนะ พี่จ๋าหลังมีรอยตะไบน้องเปิดอยู่ที่ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่450 บาทค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่450 บาทเป็นรายการที่12นะคะพี่จ๋าแล้วก็ไปกันต่อ13เลยโอ้โหองค์นี้เป็นเนื้อว่านแต่ว่าท่านเป็นสบู่เลือด นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้โอ้โหพี่เนื้อเก่ามากแต่คราบไข่ขาวๆไว้หน้าชัดสวย คราบไข่ขาวขึ้นเยอะมากค่ะพี่นะคะเนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆเลย นะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะพี่เป็นรายการที่13เปิดอยู่ที่400 บาทค่ะพี่รวมส่งให้ทุกรายการเลย สวยเก่ามากใครปิดก่อนได้ก่อนนะถ้าไหนปิดก่อนได้ก่อนเพราะฉะนั้นอย่าลืมโทรมานะคะพี่จ๋าเดี๋ยวพลาดพระสวยๆราคาถูกราคาโดนใจ ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญหล่อเก่าโบราณนะแต่น้องไม่ทราบที่นะพี่จ๋าเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จักนะคะแบ่งปันบูชา กันได้เลยนะคะองค์นี้น้องเปิดอยู่เอาขอ200 บาทพอค่ะพี่ เรียกเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณละกันค่ะพี่แต่ด้านหลังอักขระยันชัดลึกนะพี่จ๋ายันชัดลึกมากเก่าสวยพร้อมเลี่ยมเก่าโบราณเลย ขอที่200 บาทเป็นรายการที่14ค่ะ เป็นรายการที่14แล้วก็ไปกันต่อรายการที่15โอ้โหเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่เป็นเหรียญปราบห่อออกเนื้อเงินเลยพี่จ๋านะคะได้มา1รายการ1องค์นะคะเหรียญคมชัดสวยมากๆค่ะพี่โอ้ยกราบขออภัย นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือค่ะพี่จ๋าเหรียญท่านคมชัดมากนะท่านเป็นเหรียญปราบห่อค่ะพี่มีช้างอยู่ด้านหลังเหรียญคมชัดสวยออกเนื้อเงิน นะคะน้องขอเปิดที่450 บาทค่ะพี่ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่450 บาทเป็นรายการที่15ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่16โอ้โหหนูได้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวปู่บุญไม่ใช่ปู่บุญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเหมือนมีโค้ดด้านหลังด้วย นะคะเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเก็บไว้กระไหลทองสวยมาก นะคะเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมก็ค่อนข้างหายากนะพี่ๆนะคะน้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่450 บาทเท่านั้น นะคะสนใจโทรมาได้เลยค่ะพี่ช่องทางการติดต่อจะอยู่ต้นคลิปและท้ายคลิป สวยมากค่ะพี่จ๋านะคะ เลี่ยมสวยๆเลยเปิด450 บาทเท่านั้นค่ะพี่รายการที่16ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่17โอ้โห สวยเก่ามาก นะคะสมเด็จ เป็นพระสมเด็จเนื้อหามวลสารองค์นี้หนูบอกเลยว่าเก่าเก็บมากค่ะพี่ดูครับเก่าแต่ พิมพ์ลึกค่ะพี่สารสแลก นะคะถักลวดเก่าๆแบบนี้ นะคะสวยมากค่ะพี่จ๋า น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาค่ะพี่350 บาทนะคะพระสมเด็จเก่าเก็บเนื้อหามวลสารพี่ดูความลึกของพิมพ์ค่ะพี่สารสแลกพร้อมเลี่ยมสวยๆ350 บาทเท่านั้นเป็นรายการที่17ค่ะ แล้วก็ไปรายการที่18นะคะเป็นพระอาจารย์วันเหรอหรือหลวงพ่อวันมะนะโสนะคะพี่ๆเป็นอ๋อเป็นสายจังหวัดตรังนะคะเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดตรังค่ะพี่เหรียญออกเนื้อเงินหรือเนื้อปากกาน้องไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะแต่เจ้าของเดิมไปเลี่ยมเลนไว้หนาเลยพี่ดูตัวหนังสือ เหรียญท่านคมชัดมากๆค่ะพี่ดูบริเวณ ด้านหน้าร่องเส้นจีวรตัวหนังสือค่ะพี่จ๋านะคะองค์นี้น้องเปิดอยู่5ใบแดงค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคา500 500 บาทเหรียญเก่าสวยอันนี้ได้บ้านมาเลยค่ะพี่เป็น พระสายจังหวัดตรังนะคะเป็นพรางภาคใต้นะคะหลวงพ่อวันมะนะโสเหรอพี่ นะคะ วัดประสิทธิชัยถ้าน้องอ่านผิดต้องกราบขออภัยนะคะสวยเก่าได้บ้านมาเลยนะคะขอ500 บาทค่ะพี่เป็นรายการที่18ค่ะ เป็นรายการที่18จัดให้เลยนะคะได้คู่มากับองค์เมื่อวานนะพี่จ๋านะแต่ว่าองค์เมื่อวานปิดไปแล้ววันนี้จัดให้พิมพ์ขี้ตามีเม็ดอะไรอะ ภาษาพระน้องก็เรียกไม่ถูกแต่หนูบอกเลยว่าโอ้โหองค์นี้เก่ามาก นะคะเก่ามากมีคราบน้ำทองเป็นน้องมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะน้องขอเปิดแบ่งปันบูชาที่450 บาทค่ะพี่หนูบอกเลยว่าหนูได้มากว่านี้นะได้เหมามากว่านี้แต่ว่าแบ่งปันนะดูร่องเส้นจีวรเนื้อเก่าๆเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะคะขอที่ราคาพารา450 บาทเท่านั้น สายหลวงพ่อเงินเป็นรายการที่19นะคะแล้วก็จัดให้รายการที่20จัดเป็นหล่อจอบใหญ่โอ้โห องค์นี้จอบใหญ่ไข่ปลาเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่นะคะถ้าเลี่ยมตลับเงินนะโอ้โหลองเส้นจีวร คราบลึกเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าเป็นเงินผสมนะพี่นะคะเป็นหล่อจอบใหญ่บังคาหลังมีรอยตะไบเก่าๆนะคะองค์นี้ขอที่เอา เปิด450 บาทละกันหนูให้ราคาแบ่งปันทุกรายการเลยค่ะพี่จ๋านะคะกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะพี่กดติดตามได้เลย450 บาทโอ้โหราคาหวานมาก รายการที่20ค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อฉุยเก่าๆบ้านๆเลยพี่เหรียญสวยมากนะคะยังคงความชัด คมชัดลึกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อฉุยหลวงพ่อฉุยจำชื่อวัดไม่ได้ ต้องกราบขออภัยนะคะอยากแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านเลย นะคะราคาถูกราคาโดนใจได้ตรงองค์ตามที่อยู่ในคลิปเลยพี่ๆสวยถูกใจแน่นอน เมื่อได้รับพระ สวยๆยันอักขระคมชัดสวยน้องขอ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ นะคะขอที่400 บาทนะสายหลวงพ่อฉุยรายการที่21ค่ะ แล้วก็ไปรายการที่22ท่านจะเป็นหล่อหนุมานหลวงพ่อปู่ทิมค่ะพี่น้องตีเข้าปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะโอ้โห สวยมากองค์นี้ดูเนื้อดูพิมพ์ค่ะพี่ นะคะผิวลุ้งๆสวยๆเลยองค์ใหญ่นะคะองค์นี้ต้องขอที่400 บาทค่ะพี่ราคาพร้อมส่งบอกเลยว่า เหลือไม่เท่าไหร่ราคาถูกมากเพราะหนูอยากแบ่งปัน สำหรับพี่ๆ FC ที่ติดตามกันนะคะ ขอที่400 บาทค่ะพี่นะคะเป็นรายการที่22ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่23โอ้โหเป็นพระสมเด็จแหวกม่านองค์นี้ท่านจะเป็นสายจังหวัด ชัยนาทนะคะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยโอ้โหพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ นะคะแหวกม่านชัดลึกเนื้อแบบ พิมพ์ลึกฉ่ำสวยมากๆค่ะพี่ นะคะพร้อมเลี่ยมแกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม นะคะสายจังหวัดชัยนาทเนื้อสวยเนื้อแน่นมากองค์นี้เปิดอยู่ที่400 บาทค่ะพี่ พิมพ์ลึกสวยเก่ามากค่ะพี่จ๋า400 บาทเท่านั้นรายการที่23ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่24ค่ะพี่น่าจะเป็นเลี่ยมตลับเงินผสมหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่มหาศิลาไหมพี่หรือหลวงพ่ออะไรนะหนูลืมชื่ออะค่ะพี่จ๋า ต้องกราบขออภัยนะแต่สวยสวยเป็นหนุมานเป็นแบบเนี้ย นะคะมีโค้ดด้วยค่ะพี่นะคะน้องขอที่450 บาท นะคะสวยสวยมากองค์เนี้ยน้องลืมชื่อนะเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จัก ไม่ทราบชื่อเลยต้องกราบขออภัยด้วยแต่พี่ๆ FC น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะสวยโดนใจแน่นอนนะคะเป็นเลี่ยมนะคะท่านเลี่ยมมา450 บาทราคานี้โอ้โหพี่จ๋า9เท่าไหร่เนี่ย937อะโค้ดเลขสวยๆ450 บาทรายการที่24ค่ะ จัดต่อเลย25ค่ะพี่เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4หรือหลังยัน5เหรียญแบบออกเนื้อเงินสวยมาก สายปู่เอี่ยมมีไหมจ๊ะ โอ้โหเหรียญคมชัดสวยสวยพี่ปูเอี่ยมดูอักขระดูยันค่ะพี่จ๋า นะคะองค์นี้น้องขอที่450 บาทพอ นะคะเปิดต้องเปิดกว่านี้นะหนูได้มากว่านี้อันนี้ได้บ้านได้เหมาติดมาแต่ว่าอยากแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยยันอักขระไม่ต้องพูดถึง450 บาทเท่านั้นรายการที่เท่าไหร่นะคะ25ค่ะ ไปกันต่อ26เป็นหล่อพระกิ่งกะไหลทองจัดให้เลยกิ่งปวเลศค่ะพี่เป็นหล่อพระกิ่งปวเลศสวยๆกะไหลทองค่ะพี่จ๋า นะคะเจ้าของเขาไปเลี่ยมเก็บไว้ดูฐานบัวรอบค่ะพี่นะคะกะไหลทองสวยมาก นะคะเป็นพระกิ่งปวเลศนะพี่จ๋า นะองค์นี้น้องขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะราคาทุกรายการพร้อมส่งให้เลย นะคะ ตั้งแต่200นะคะ ตั้งแต่ราคา200 บาทขึ้นไปนะสวยมากๆกิ่งปวเลศองค์นี้ค่ะพี่จ๋าเก็บไว้ให้อย่างดี400 บาทรายการที่26ค่ะ จัดกันต่อเลยรายการที่27องค์นี้ได้เหมามาเปิดให้เป็นองค์เปลือยละกันเผื่อพี่ๆท่านไหนแบบ จะนำไปเลี่ยมนำไปเก็บไว้ได้เลยค่ะพี่จ๋าโอ้โหน้องมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เนื้อสวยมาก เนื้อสวยจริงๆบ้านๆเลยค่ะพี่ดูร่องเส้นจีวร นะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยโอ้โห องค์นี้น้องเปิดอยู่400 บาทค่ะพี่จ๋านะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินน้องมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะสวยมากๆองค์นี้ฟอร์มพิมพ์400 บาทเท่านั้นรายการที่27ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่28ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังตลับทองฝังหมุดนะแกะหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ เก่ามาก เก่ามากค่ะพี่แต่สวยสวยเดี๋ยวให้ชมพิมพ์ลึก จะตะแคงข้างให้ดูเพราะว่าอยากให้ดูพิมพ์ลึกเนื้อหามวลสารเก่าสวยมากองค์นี้ นะคะองค์นี้น้องขอที่350 บาทค่ะพี่ ราคาถูกมากค่ะพี่จ๋า350 บาทเท่านั้นนะคะพระสมเด็จเนื้อพิมพ์ ชัดลึกสวยๆรายการที่28 350 บาท แล้วก็ไปกันต่อรายการที่29เป็นสายหลวงพ่ออี พระ อุปชาอีเหรอพี่ เป็นสายวัดสัตหีบน่าจะเป็น กระไหลอะไรนะเนื้อทองแดงแล้วพี่ เรียกผิดกราบขออภัยนะโอ้ย ได้เหมาเก่าติดมาพี่จ๋าสวยมาก เหรียญคมชัดยังสวยอยู่ค่ะพี่นะคะดูด้านหลัง ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่400 บาทพ่ออีน่าจะ ไม่เคยเจอเลยนะพี่ไม่เคยได้มานะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ราคาพร้อมส่ง นะคะ สวยถูกใจแน่นอนเมื่อได้รับพระ นะคะ400 บาทนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่อันนี้ 29 ไปแล้วจัดให้เป็นรายการที่ 30 โอ้โห องค์นี้ก็เนื้อฟอร์มพิมพ์สวยท่านเป็นพิมพ์นิยม เปิดพิมพ์นิยมบ้างค่ะพี่ล่องเส้นจีวรลึกๆเลย องค์นี้หนูไปให้ละกันค่ะพี่จ๋าหนูขอที่ 300 บาทเท่านั้น รายการสุดท้าย นะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ FC จ๋าจัดไปเลย นะคะ ชอบถูกใจโดนไหนองค์ไหน ขอให้ใช่ให้ชอบให้ถูกใจและพร้อมรับนะคะพี่จ๋า300 บาทเป็นรายการที่ 30 ค่ะ นะคะวันนี้สัก 30 รายการค่ะพี่สำหรับ EP ที่ 104 นะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้เลยนะคะ กับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมา ยินดีให้บริการค่ะพี่ขอเพียงแค่โทรมา มีบริการเก็บเงินปลายทางหรือสะดวกโอนก็ยินดีเช่นกัน หนูบอกเลยว่าสั่งไวส่งไวไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึงสำหรับ EP นี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ